ฟังเสียงสดครับ น้ำมันเดินปกติแล้ว เปิดน้ำมันดูแล้วเดินแล้ว นี่เนาะน้ำมันปั๊มขึ้นอยู่ครับเปิดน้ำมันดูแล้วปั๊มแล้ว ต้องรอดู ว่าจะ ผ่านไหม มันมีน้ำมันออกจาก ไอ้ ท่อไอเสียครับ น่าจะเป็นหลอดวาล์วหรือซีลตีนวาล์วไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะหายไหม โอ้ เสียงน่ากลัวครับแบบนี้เนาะ แป๊บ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  สามแปดศูนย์ครับ มีน้ำมันแลบออกมาตรงนี้เนาะผมเปิดคอควายดูแล้ว ช่างบอก น่าจะ ซีลตีนวาล์วหรือว่าหลอดวาล์วเนาะ กลัวได้รื้ออยู่ <laughs> ใจไม่ดีเลยครับ แต่เทอร์โบ ทำมาปกติแล้วครับ เรียบร้อยเนาะนี่ดูรอยมัน คราบน้ำมันไหลออก ออกมาจากนี่ทุกทุกลูกเลยครับ ผมเปิดตัวนี้ดู ทุกลูกเลยแล้วก็เอาเทอร์โบไปเช็ค เช็คขัดใบทำอะไรปัดหน้านิดนึง ช่างก็ทำให้ครับ เทอร์โบปกติน้ำมันเดินปกติแล้ว รอลุ้นว่า <laughs> น้ำมันเครื่องผมจะหยุดไหม โอ้ย แค่คิดก็เสียวแล้วพี่น้อง <laughs> อย่าคิดมากเลย เปิดน้ำมันแล้วน้ำมันปั๊มขึ้นมาอยู่ครับปั๊มดันอยู่เนาะ น้ำมันไหลออกอยู่เช็คครับ นี่ช่างก็ ยิงทรายออกข้างใน ยิงทรายทำความสะอาดภายใน ด้านในหมดครับ ต้องมารอลุ้นว่า <laughs> มันจะไปไหวไหม มันจะแลบออกมาอีกหรือเปล่า น้ำมัน ยังไม่ได้ใช้งานเลยครับมัน มีปัญหาเนาะ มีปัญหาน้ำมัน ลง ท่อดีท่อเสีย มันเครื่องกับน้ำมันเครื่อง ต้องเดี๋ยวผมจะซื้อน้ำยามาลองดูก่อน ถ้าไม่ผ่านยังไงก็ น่าจะได้เปิดครับ เปิดฝา เช็คหลอดวาล์วซีลวาล์วเนาะ ตามนั้นครับ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> ผมก็ใจสั่นๆอยู่ครับ <laughs> ไม่อยากเปิดมันเนาะ <laughs> ตามนั้นครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ